รักข้ามฟ้า สายใยสองหัวใจ แพรไหมหญิงสาวชาวไทย ผู้รักศิลปวัฒนธรรม เดินทางไปเกาหลีใต้ เพื่อเรียนต่อด้านประวัติศาสตร์สตและวัฒนธรรมเอเชียเธอพบกับคังมินซอกชายหนุ่มนักดนตรีผู้มีความฝัน อยากเป็นนักแต่งเพลงชื่อดังทั้งคู่พบกันครั้งแรกในวันฝนตกมินซอกเก็บร่มที่หลุดมือของแพรไหม และนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ The story revolves around แพรไหม a Thai woman studying in South Korea who falls in love with Kong Min Seok, a budding musician. แพรไหมและมินซอกเริ่มใกล้ชิดกันมากขึ้นมินซอกช่วยแปลภาษาเกาหลีให้เธอและแพรไหม ช่วยเขาแปลเพลงเป็นภาษาไทย ทั้งสองเริ่มแบ่งปันความฝันของตัวเองมินอซอกต้องการพิสูจน์ตัวเองในวงการเพลงแต่เขาเผชิญกับแรงกดดันจากพ่อที่อยากให้เขาทำงานที่มั่นคงส่วนแพรไหม ถูกครอบครัวที่ไทยคาดหวังให้กลับไปช่วยธุรกิจครอบครัว The story revolves around แพรไหม a Thai woman studying in South Korea who falls in love with Kong Min Seok, a budding musician. ความรักของทั้งคู่ต้องเจอกับอุปสรรคเมื่อครอบครัวแพรไหมเรียกเธอกลับไทย ทันทีหลังรู้เรื่องความสัมพันธ์กับมินซอกขณะเดียวกันมินซอกได้รับข้อเสนอจากค่ายเพลงใหญ่ แต่ต้องย้ายไปต่างประเทศ เพื่อทำงานทั้งสองต่างเลือกที่จะไม่บอกลากันตรงๆ เพราะไม่อยากรั้งอีกฝ่ายไว้ The story revolves around แพรไหม a Thai woman studying in South Korea who falls in love with Kong Min Seok, a budding musician. แพรไหมกลับมาไทย และเผชิญหน้ากับความคาดหวังของครอบครัวแต่ในใจเธอยังคงคิดถึงมินซอกเสมอขณะที่มินซอกก็รู้สึกถึงความว่างเปล่า ในชีวิตแม้เขาจะประสบความสำเร็จ ในอาชีพเขาเริ่มตระหนักว่าความสุขที่แท้จริงของเขาคือการได้อยู่กับคนที่รัก The story revolves around แพรไหม a Thai woman studying in South Korea who falls in love with Kong Min Seok, a budding musician. มินซอกตัดสินใจเดินทางมาไทย เพื่อพบแพรไหมอีกครั้งเขาร้องเพลงที่แต่งขึ้นมาเพื่อเธอในงานเทศกาลดนตรีที่กรุงเทพ ซึ่งแพรไหมได้ยิน โดยบังเอิญทั้งสองพบกันอีกครั้งในวันที่หัวใจเต็มไปด้วยความหวังมินซอกสารภาพว่าเขาพร้อมจะปรับตัวเพื่ออยู่เคียงข้างแพรไหม แพรไหมก็ตัดสินใจยืนหยัดในความฝันของตัวเอง และบอกครอบครัวว่าเธอจะจัดสมดุลระหว่างชีวิต และความรักครอบครัวของเธอเริ่มเข้าใจและยอมรับความรักครั้งนี้ทั้งสองเริ่มต้นชีวิตใหม่ ด้วยกันโดยสานฝัน และสร้างอนาคตในแบบที่พวกเขาเลือกเอง The story revolves around แพรไหม a Thai woman studying in South Korea who falls in love with Kong Min Seok, a budding musician. Their relationship faces cultural expectations and familiar pressures, ultimately culminating in a choice between love and career as they strive to build a future together. แพรไหมและมินซอกเปิดร้านคาเฟ่เล็กๆที่ไทย ซึ่งจัดแสดงดนตรีสดทุกสัปดาห์เพลงของมินซอกกลายเป็นแรงบันดาลใจให้คู่รักหลายคู่และเรื่องราวของทั้งสองได้พิสูจน์ให้เห็นว่าความรักสามารถข้ามผ่านทุกอุปสรรคเมื่อหัวใจสองดวงเดินไปในทิศทางเดียวกัน